นิทานเรื่อง เรื่องดีๆที่อยากบอก เรื่อง กิ่งไผ่เอกคณาปราชญ์ ภาพณัฐพัฒน์ชูเสือหึง นิทานเรื่องนี้จะช่วยให้เด็กๆเข้าใจความเมตตา การรู้หน้าที่และการมีความอดทนค่ะ นิทานคุณธรรม ความเมตตา เรื่องที่หนึ่ง เจี๊ยบน้อยของแม่ แม่ไก่ออกไข่6ฟอง แม่ไก่กกไข่6ฟองด้วยความรักและเอาใจใส่ วันหนึ่ง ไข่ประหลาดฟองใหญ่ กลิ้ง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  ลงมาจากเนิน เข้าไปอยู่ในรังของแม่ไก่พอดี แม่ไก่ตามหาแม่ของไข่ฟองใหญ่ แต่ถามใครก็ไม่มีใครรู้ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ฉันจะช่วยกกไข่ให้เอง แม่ไก่กระซิบบอกไข่ฟองใหญ่ แม่ไก่กกไข่7ฟองด้วยความรักและเอาใจใส่ เวลาผ่านไป ไข่ทั้งหมดก็ฟักออกมา แม่จ๋า แม่จ๋า แม่ลูกเจี๊ยบตัวสุดท้องที่ฟักออกมาจากไข่ฟองใหญ่ จะดูแตกต่างจากตัวอื่น แต่แม่ไก่และลูกเจี๊ยบพี่ๆทั้ง6ตัว ก็ดูแลรักใคร่ลูกเจี๊ยบน้องสุดท้องเป็นอย่างดี และตั้งชื่อให้ว่า เจี๊ยบน้อย เวลาผ่านไป ลูกเจี๊ยบทั้งหมดโตวันโตคืน พี่ๆน้องๆรักใคร่สามัคคีกัน แม่ไก่มองดูด้วยความภาคภูมิใจ วันหนึ่ง แม่ไก่พาลูกๆไปหาอาหาร โดยไม่รู้ว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งแอบดูอยู่ ว้าว ลูกเจี๊ยบเนื้อนุ่มของโปรดของฉัน หมาป่าจับลูกเจี๊ยบตัวหนึ่งได้ ก็รีบวิ่งหนีไปทันที ขณะที่ทุกตัวยืนตะลึงอยู่นั้น เจี๊ยบน้อยก็วิ่งไล่ตามหมาป่าไปจนทัน แล้วเตะหมาป่ากระเด็นไปไกล ด้วยขาที่มีพลังมหาศาล ชัยโย พี่เจี๊ยบปลอดภัยแล้ว เจี๊ยบน้อยของพวกเราเก่งที่สุดเลย ลูกเจี๊ยบทั้งหมดดีอกดีใจ แม่ไก่หอมแก้มเจี๊ยบน้อย แล้วพูดอย่างอ่อนโยนว่า แม่รักลูกจ้ะเจี๊ยบน้อย เจี๊ยบน้อยโอบกอดแม่ไก่และพี่ๆไว้ พร้อมกับกระซิบตอบว่า เจี๊ยบน้อยก็รักแม่และพี่ๆมากที่สุดเลย นิทานคุณธรรมที่สอง รู้หน้าที่ เรื่อง หน้าที่ของสองสหาย ณ กระท่อมหลังน้อยของตากับยาย ตากับยายเลี้ยงไก่โต้งและเจ้าตูบไว้เป็นเพื่อน ทุกเช้า ไก่โต้งจะโก่งคอขันเสียงใสปลุกตากับยาย เอกอีเอกเอก และเมื่อตากับยายออกไปทำงาน เจ้าตูบก็ทำหน้าที่เฝ้าบ้านอย่างแข็งขัน วันหนึ่ง ไก่โต้งก็พูดกับเจ้าตูบว่า ฮ่า ฉันต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน อยากนอนตื่นสายบ้างก็ทำไม่ได้ เธอแค่ขันปลุกตากับยายตอนเช้าเท่านั้น ส่วนฉันสิต้องเฝ้าบ้านทั้งวันทั้งคืน เจ้าตูบว่า ทั้งสองต่างก็คิดว่าหน้าที่ของอีกฝ่ายช่างแสนสบายเหลือเกิน จึงตกลงกันว่า พรุ่งนี้จะเปลี่ยนหน้าที่กัน ฮงฮีฮงฮง เจ้าตูบโก่งคอเห่าแต่เช้าตรู่จนตากับยายตกใจตื่น เมื่อทำหน้าที่ปลุกเสร็จเรียบร้อย เจ้าตูบจึงได้นอนหลับไปอย่างสบายใจ ตากับยายออกไปทำงานแล้ว ไก่โต้งทำหน้าที่เฝ้าบ้านอย่างแข็งขัน หมาป่าวายร้ายเดินโซซัดโซเซมาแอบดูไก่โต้ง เมื่อกี้เราโชคร้ายเจอเจ้าลูกเจี๊ยบประหลาดเล่นงาน เกือบแย่เลยเรา แต่คราวนี้เราโชคดีได้เจอไก่อ้วน อิ่มแน่ๆฮึฮึฮึหมาป่าก็กระโจนเข้าตะครุบไก่โต้งไว้ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไก่โต้งร้องสุดเสียง เจ้าตูบสะดุ้งตื่นเห็นหมาป่ากำลังทำร้ายไก่โต้ง จึงพุ่งเข้ากัดหมาป่า เจ้าตูบกับหมาป่าสู้กันเต็มที่ จนกระทั่งหมาป่าหมดแรงสู้เจ้าตูบไม่ได้ ก็รีบหนีไป ไก่โต้งขอบใจเจ้าตูบและบอกว่า ฉันว่าเธอเหมาะกับการเฝ้าบ้านที่สุดแล้ว ฉันก็ว่าเสียงขันปลุกของเธอไพเราะน่าฟังกว่าเสียงของฉันเยอะเลย เจ้าตูบบอกแล้วก็หัวเราะชอบใจ วันรุ่งขึ้น เอกอีเอกเอก ไก่โต้งโก่งคอขันเสียงใส ปลุกตากับยายแต่เช้าตรู่ ส่วนเจ้าตูบก็เฝ้ามองบ้านอย่างแข็งขัน ทั้งสองต่างทำหน้าที่ของตนอย่างมีความสุข นิทานคุณธรรมที่3มีความอดทน เรื่อง รอเดี๋ยวนะเหมียวน้อย เหมียวน้อยได้ลูกบอลลูกใหญ่เป็นของขวัญวันเกิด เหมียวน้อยถือลูกบอลลูกใหญ่ไปหาพี่ช้าง พี่ช้างจ๋า มาเล่นบอลกันเถอะ เหมียวน้อยชวน รอเดี๋ยวนะเหมียวน้อย พี่ช้างกำลังเลื่อยไม้อยู่ ยังเล่นบอลกับเหมียวน้อยไม่ได้หรอกจ้ะ พี่ช้างบอก เหมียวน้อยถือลูกบอลลูกใหญ่ไปหาพี่หมี พี่หมีจ๋า เล่นบอลกันเถอะ เหมียวน้อยชวน รอเดี๋ยวนะเหมียวน้อย พี่กำลังทำขนมอยู่ ยังเล่นบอลกับเหมียวน้อยไม่ได้หรอกจ้ะ พี่หมีบอก เหมียวน้อยถือลูกบอลลูกใหญ่ไปหาพี่กระต่าย พี่กระต่ายจ๋า มาเล่นบอลกันเถอะ เหมียวน้อยชวน รอเดี๋ยวนะเหมียวน้อย พี่กระต่ายกำลังเย็บตุ๊กตาอยู่ ยังเล่นบอลกับเหมียวน้อยไม่ได้หรอกจ้ะ พี่กระต่ายบอก เหมียวน้อยโยนบอลเล่น รอพี่ช้าง เหมียวน้อยเตะบอลเล่น รอพี่หมี เหมียวน้อยนั่งบอลเล่น รอพี่กระต่าย เหมียวน้อยรอ รอ แล้วก็รอ รอ รอ และแล้ว พี่ช้างนำรถไม้สุดสวยมาให้เป็นของขวัญ พี่หมีอบเค้กแสนอร่อยมาฝาก พี่กระต่ายให้ตุ๊กตาแมวเหมียวที่ทำจากใจ สุขสันต์วันเกิดเหมียวน้อย ได้เวลามาเล่นสนุกกันแล้ว ว้าวเฮ้ นิทานดีๆเรื่อง เรื่องดีๆที่อยากบอก จบลงแล้วค่ะ เด็กๆทราบใช่ไหมคะ ว่าความเมตตา คือความหวังดี อยากให้คนอื่นมีความสุข และการรู้หน้าที่ของตัวเอง คือการรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ และความอดทน คือการที่มีจิตใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อ และก็รู้จักการรอคอยค่ะ แล้วกลับมาฟังนิทานดีๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ